ผมอยากให้ผู้ชมดูนี่นะครับ ดูนี่เลย <laughs> ไม่เห็นสวนแล้วครับ สวนหายไปแล้วครับ นี่คือผลงานจากน้องมูนแคทนะครับ ใช่แล้วครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิดมูนแคทตัวเล็กๆของเรานี่แหละ แต่ว่าเพิ่มเติมคือผมได้ไปเจอบั๊กใหม่มาครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการทำบัคลิงตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ เรียกว่าเป็นการทับซ้อนของ skill บัคลิงแล้วกันคุณผู้ชมครับก่อนจะไปดูว่าบัคลิงทำยังไงนะครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ใครไม่กดขอให้สุ่มได้แต่เกลือนะ ขอให้เปิดไข่ไม่ได้น้องลิงนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่กำลังตามหา ไอ ดี บนบอสซัมรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงในแมป Grow a Garden ผมแนะนำที่นี่เลยนะครับ Nemo Shop นะครับสามารถไปจัดกันได้เลยนะครับมาครับ เราไปดูวิธีการทำบัคลิงกันเลยดีกว่า Let's go ครับ เรามาเริ่มทำบัคใหม่กันเลยดีกว่า สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ อย่างแรกเลยคือลิงขั้นต่ำเนี่ยผมแนะนำให้เตรียมไว้สัก ยี่สิบ ตัวนะ มีเยอะยิ่งดีนะครับ และที่สำคัญคุณผู้ชมต้องให้หลอดอาหารของน้องเนี่ยไม่มีอาหารเลยนะครับ ให้มันเป็นอย่างนี้นะ เนี่ย ให้เป็นแบบนี้ทุกตัวเลย ยี่สิบ ตัวไม่มีอาหารสักตัวเลยนะครับ เตรียม ไอ ดี ไว้อีกหนึ่ง ไอ ดี นะครับ โอเค แล้วก็มาวางบ่อน้ำลงไป อ่าวางลงไปหนึ่งบ่ออย่างนี้นะ อันดับแรกนะครับ ผมจะให้คุณผู้ชมดูที่ skill ของน้องนะ สามนาทีสิบหกวินะ เรามาเริ่มทำตัวแรกเลย ให้คุณผู้ชมนำลิงออกมานะ ไป trade trade ให้เพื่อนนะครับ ลิงที่ไม่มีหลอดอาหารนะครับ ย้ำเลยนะว่าห้ามมีหลอดอาหารเด็ดขาดนะครับ trade ให้เพื่อนปุ๊บ อย่างนี้นะ แล้วก็กดวางลงไป อ่า วางลงไปปุ๊บ มาดูที่ skill นะครับ อ่า skill ลดแล้วนะ และต่อมาให้คุณผู้ชมสลับไปที่จอเพื่อนนะครับ สลับไปที่จอเพื่อน แล้วก็กดรับ กดรับลิง และลิงมันจะหายไปจากบ่อ อ่ะ ลิงก็จะมาอยู่ ไอ ดี เพื่อน ตัวหนึ่งจะใช้ได้แค่หนึ่งครั้งนะครับ รอบที่หนึ่งนะ เห็นไหม ตอนนี้จะเหลืออยู่ที่สามนาทีหกวิ เดี๋ยวผมเก็บขึ้นมาให้ดูเลย เก็บขึ้นมาปุ๊บ อ่ะ วางลงไปใหม่ ปุ๊บ อ่ะสามนาทีหกวิแล้วนะ ติดแล้วนะ นี่คือติดนะ อ่ะ ตัวที่สอง trade ก่อน trade ปุ๊บ อ่ะ trade เสร็จแล้วนะ วางลงไป รอให้น้องมานอนบ่อ โอเค นี่นะครับ ก็จะเหลืออยู่ที่สองนาทีห้าสิบสามวิ แล้วก็สลับมาที่จอเพื่อน กดรับครับ ปุ๊บ อ่า ประมาณนี้ อ่า เวลาเพื่อนเรากดรับอ่ะ ลิงมันจะหายจากบ่อมาเลย skill มันจะค้างอยู่ในบ่อนะครับ น่าจะง่ายสุดแล้วบั๊กนี้ ตัวที่สามครับ trade ก่อนนะครับ ตัวที่สาม trade ปุ๊บ วาง ให้ skill น้องทำงานก่อนนะ คนดูค่อยไปกดรับนะ อ่า สองนาทีสี่สิบปุ๊บ มา กดรับ ปั๊บ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ ใครมียี่สิบตัวสามสิบตัวนี่คือดีมากๆเลย โคตรแรงอ่ะ อ่ะ ต่อมา rainbow ทีนี้ปึ๊บ trade ก่อนนะครับ trade แล้ววาง โอเค รอน้องขึ้นมา ตอนนี้เหลือสองนาทียี่สิบสี่วินะครับ แล้วก็สลับมาอีกจอหนึ่งกดรับ ปั๊บ เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย ถ้าทำเสร็จแล้วผมแนะนำให้ปิดอีก ไอ ดี ทิ้งไปเลย และที่สำคัญเลยนะ ห้ามออกเกมนะครับ ถ้าคุณผู้ชมออกเกมคือบั๊กจะหายนะครับ นี่คือผมปิด ไอ ดี ไก่ทิ้งไปแล้วนะ บั๊กที่เราทำอยู่ตอนนี้มันจะติดในสวนนะ มันไม่ได้ติดอยู่กับ skill สัตว์นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะวางสัตว์ให้ดูทีนี้ เอาเป็นอ่าเอาเป็นดิสโก้แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวให้ดูดิสโก้ ดิสโก้เหลือสิบห้าวิ คุณผู้ชมมาดูที่ skill น้องแมวผมนะ นี่คือมูนแคทธรรมดาเลยนะครับ เอาน้องแมวเนี่ยไปทำบัคทอยมา พอทำบัคทอยเสร็จ ผมก็มาใส่กับบัคลิง มันก็จะได้เป็นสองบัคในหนึ่งตัวนะครับ ถ้าทำบัคทอยติดมันจะเป็นประมาณนี้ เราจะไม่สามารถใส่ทอยให้น้องได้ นี่คือผมทำบัคติดแล้วนะ การคูณก็จะอยู่ที่ สามจุดสอง ต่อมาเดี๋ยวผมจะทำผลใหญ่ให้ดูแล้วกัน เวลาที่เราทำผลใหญ่นะครับ แมวมัน cooldown ไว ให้คุณผู้ชมทำอย่างนี้นะ ให้สลับสวนนะครับ สลับสวนจนกว่าน้องแมวจะไปกระจุกกันที่จุดศูนย์กลางนะครับ สลับหนึ่งพยายามสลับเรื่อยๆวนไปเรื่อยนะครับ จนกว่าน้องแมวจะนอนตรงกลางให้เรานะ เราต้องหาจุดตัดที่มันได้วงเยอะที่สุด โอเค ถ้าไม่ได้ก็สลับใหม่ ได้แล้วทีนี้มา <laughs> อ่ะรอบนี้แหละ ได้เลย ปรับเข้าให้ โอเค เริ่มพิธีกรรมได้นะบัดนี้ อ่ะผมวาง master ก่อนเลย godly basic advanced โอเค มา ต่อไปก็เป็นน้องกบนะครับ ถ้าเราทำบัคลิงติดแล้วอ่ะ กบคนดูจะสิบห้าวิหมดทุกตัวเลยนะครับ อ่ะ อย่างนี้เรียกว่ากบบัคให้หยิบขึ้นแล้ววางใหม่นะ โอเค อ่ะ มาแล้ว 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 อ่ะ เริ่มได้ เริ่มได้ มา เริ่มพิธีกรรม อ่า เริ่มมา เริ่มมา อ่ะ เริ่มเข้าสูตร ทีนี้ไม่ต้องทำอะไรครับ เก็บยาวๆครับทีนี้ ถ้าเราทำต้นใหญ่มันจะได้เปรียบนะครับ อืม มาไหม ได้ไหม สามร้อยล้าน อ่ะ เล็กไป เล็กไป ขั้นต่ำต้อง สามพัน ถึง สี่พัน ล้านนะ ขั้นต่ำนะครับ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ ร้อยล้าน ยังไม่ได้ ได้ไหม อ่ะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ เอาเลยน้องกบ อือได้ไหม เท่าไหร่ อ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ อืม ไม่ได้ครับ ไม่ได้ เอาแบบบึ๊บเดียวได้ไหม เล็กไป อ่ะ รอบนี้แหละ น้องกบมา ขอแบบจอสั่นได้ไหม โอ้โห จะไม่มีดวงเลยเหรอไอดีนี้ เออ มันต้องจอสั่นอย่างนี้ เออ นี่แหละครับ มันต้องอย่างนี้ มา สามพันหนึ่งร้อยล้าน เอาติดใจไว้ก่อน ติดใจไว้ก่อน เออ มันต้องอย่างนี้ เอาให้จอสั่นอย่างนี้แหละ ถูกต้อง <laughs> แบบนี้แหละถูกต้องแล้ว อ่ะ มีโอกาสอีกสามผลครับ ปึ๊บ อ่า ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ รอบนี้แหละ น้องกบ ขออีก ขออีกสักสองผลได้ไหม ปึ๊บมา ปึ๊บมาน้องกบ ตึง ไม่ได้ ไม่ได้ มา น้องกบ เอา อืม ไม่ได้ครับ แกนเหลือเท่าไหร่ อ่ะแกนเหลือสองนาทีได้อยู่ เหลือสองนาที น่าจะได้อีกสักพักหนึ่ง เอาน้องกบมา บึ้ม บึ้ม อืม ไม่บึ้มเว้ย หมดแล้ว แกน master หมดไปหนึ่งอัน ได้มาหนึ่งผล สุดท้ายท้ายสุด อ่ะขอ ขอ ขอบึ้มบึ้มดิ ท้ายสุดน้องกบขอบึ้มบึ้ม ก่อนแกนหมดอ่ะ บึ้มมา บึ้ม อึ้งแกนหมดแล้ว อ่ะ ได้มาผลหนึ่งก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วล่ะ นี่ก็รวยแล้วล่ะผลแค่เนี้ยแต่จริงๆมันไปได้มากกว่านี้นะ อีกอันใช่ไหมได้ อันเดียวอันเดียวมา อ้าว What the ทำไมซื้อไม่ได้ ฮะ เอ้า ผมต้องทำไงเนี่ย ออกเกมไม่ได้นะครับ ถ้าออกเกมคือบั๊กหายนะ บั๊กนี้ห้ามออกเกมครับ บั๊กนี้